ไอ้เหี้ย offlane มันมาขอเปลี่ยนกูเหี้ยกูไม่เปลี่ยน
ครับ
แต่ว่าโดนแย่งเมด
ไอ้เหี้ยมันแย่งกูทำไมอ่ะ
งงงงงงมึงจะมีตำแหน่งไว้ทำไมมึงตอบกูดิมึงจะมีตำแหน่งไว้ทำไมมึงตอบกูดิมึงไปแล้วมึงเอาวีล่าไป offlane เลยนะมึงอย่างเงียบมึงอย่างเงียบไป
โอเคอะไรเนี่ยลินดิสเลนข้างโอ้
ไปเลยไปไหนก็ไปเลยไป offlane เลยไปเลย
บูดี้บูดี้ไปดิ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 
รู้หรือยังวีล่าเพราะกูได้กลางไงกูเลยฆ่ามันได้ไงถ้ามึงกลางมึงฆ่าไม่ได้หรอกมึงรู้ไว้
เฮียโคตร toxic เลยตัวเฮียเนี่ยแม่งเอ้ย
มามาเดี๋ยวผมผมรอให้พี่เอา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 ดิไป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 ดิมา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 ดิไว้มึงฆ่าด้วยอ่ะไว้มึงฆ่าด้วยอ่ะเอานะเอานะมึงฆ่านะ
เฮียโคตร toxic เลยตัวเฮียเนี่ย toxic จัดจัดรอเพื่อนผมแป๊บนะมันลีลานิดนึงนะโอ้ยมาถึงก็โวยวายนะได้ฟาร์มป่าวะ
กูได้เลนกลางขอโทษไวเค
โทษทีว่ะกูได้ carry ว่ะ
ไอ้เหี้ย offlane มันมาขอเปลี่ยนกูเหี้ยกูไม่เปลี่ยน
ครับ
วายไอ้เหี้ยวายโดนแย่งเมดวายโดนแย่งเมด ได้
ไอ้เหี้ยมันแย่งกูทำไมอ่ะ
มามาครับเปิดใบเลยวะ
งงงงงงมึงจะมีตำแหน่งไว้ทำไมมึงตอบกูดิมึงจะมีตำแหน่งไว้ทำไมมึงตอบกูดิไอโซปาต้าฮะชื่อมึงแปลว่าอะไรมึงตอบกูดิอย่างเงียบกูรู้มึงได้ยินกูมึงตอบมามึงมาเพื่อนใช่ไหม
โคตรเดือด
ตอบดิมึงตอบดิคนคนอย่างมึงนี่แหละคนอย่างมึงนี่แหละที่แหกกฎไอ้เวรมึงไปแล้วมึงเอาวีล่าไป offlane เลยนะ
เพื่อใจแล้วโดนแย่งเลน
มึงอย่างเงียบมึงอย่างเงียบ
โอเคอะไรเนี่ยลินดิสเลนข้างโอ้อย่างโยนเลยแต่ละคน
เขาบอก Lorion กระปกที่แพ้กินงายหรือเปล่าครับ
ที่แม่เอ้ยกูให้กินงานชนะเจ็ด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 อะไรเนี่ยกูให้กินงานชนะ
ไปเลยไปไหนก็ไปเลยไป offlane เลยไปเลยไอ้ข้างขาวไปเลยไม่ต้องกลับมา
ไอ้เหี้ยโคตร toxic เลยแม่ง
บูดี้บูดี้ไปดิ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 
อ้าวเรื่องว่ะใจร้าวว่ะ Lorion ใจร้าวว่ะ
รู้หรือยังวีล่าเพราะกูได้กลางไงกูเลยฆ่ามันได้ไงถ้ามึงกลางมึงฆ่าไม่ได้หรอกมึงรู้ไว้
ไอ้เหี้ยโคตร toxic เลยตัวเหี้ยเนี่ย toxic จัดจัด
ไอ้เหี้ยเราเรียกมาจากไหนวะโอ้โหเหี้ยการหายเด็กไม่บอกควายควาย
อะไรเหี้ยเบรกเป็นวีล่าไอ้เหี้ยกูไม่ได้เป็นเบรกกูไม่รู้
วีล่าไม่เติมเกมวะงงป่ะมันไม่เติมเกมอ่ะเพื่อตายหมดแล้ววีล่าฮัลโหล
กูอย่างชอบเลยแม่งเอ้ย
มามาเดี๋ยวผมเดี๋ยวผมรอให้วีล่าเอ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 าดิไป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 ดิมาดิวีล่ามาดิวีล่ามาดิมาดิไว้มึงฆ่าด้วยอ่ะไว้มึงฆ่าด้วยอ่ะเอานะเอานะมึงฆ่านะ
หัวมันเหรอปวดหัวพวกมึงเนี่ย
ว่าวีล่าเป็นคนดีว่ะว่าวีล่าเป็นคนดี
มึงอะคนไม่ดีตอนเนี้ย
เป็นไบโพล่าแน่ๆเยี่ยมไหมอ่ะเยี่ยมไหมอ่ะ
ไอวีล่าเหรอ
วีล่าเปิดไมค์หน่อยอ่ะเปิดไมค์ด่าเลยโอ้พี่เคโคตรเก่งเลยครับพี่เคครับ โคตรเท่เลยพี่เป็ดพี่เป็ดโคตรเท่เลย
โอ้ยเอลดอมาช้าเอลันดอมาช้า
เออ
เอ็นออกมาช้าอะไรมึง
กูนึกว่าตำรวจไทยเหี้ย
ไอ้เชี่ยเคมึงเล่นอย่างนี้มึงให้วีล่าไปยืนเลนแทนมึงเหรอ
เออได้เล่นดีกว่ามึงอีกนะ
ไอ้สัตว์มึงดูตัว มึงดูตัวที่มาลมกู
ฉี่อะ
เชียร์กลางกลางกลางเชียร์วีล่าไปกันเลยวะ
เฮ้ย Lorion ทำเหี้ยอะไรอ่ะเอาหน่อยดิ
อุ้ยอุ้ยตีวะตีวะแม่ตีรถแม่หล่อตีรถหล่อตีรถหล่อ เคกูตีกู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 
เดี๋ยวดิเออ
เออ
A few minutes later.
นี่ไงห้าวเกิน มาแล้วไม่ไหวแล้ว
อ้าวเชี่ยจะตายไม่ตายไม่เอาไม่ได้เลย อ้าวเดี๋ยวมันโดดมาทำไมวะ มันโดดใส่ผมทำไมวะทุกคน
เชี่ยวีล่าออกเลือดให้ด้วยว่ะโคตรใจเลยว่ะ เอาปะครับเอาปะครับกาวปะครับกาวปะครับ
เอาดีครับเอามันดีครับเพื่อน
ไม่เอาครับไม่มี skill ครับ
อ้าวเชี่ยโอ้ทำไมเพื่อนทำอย่างเงี้ย
รอป่ะเดี๋ยวกูยกให้ดูกูยกแบบเซ็กซี่หน่อยรอดิรอดิไปไหนพี่รอดิ
ไอ้มึงยกดิมึงยกดิเอาเลยเอาเลยเอาเลยกูอยู่กับมึงกูอยู่กับมึงเอาเลย โอ้
อ้าว
ยกอะไรอ่ะเพื่อน
วีล่าถอยมาวีล่า
เพื่อนยกอีกดิยกดิยกมันดิ
มีกูดาวใช่ไหมรู้รู้ใช่ไหมว่ามีกูดาวเนาะ เชียฉี่ไม่เอาอะ
เฮ้ยโคตรเอา
เข้าหลังเข้าวีน่า
เอาดิเอาดิกูอะไรอะ ไอ้เชี่ยเกมเงินโคตรนำเลยมึง หรือว่าจริงๆสุดท้ายวีล่ามันเอาไปเล่น offlane ได้ทุกคน
เออจริงๆกูว่าเล่นได้ด้วย
บอลโดน
เยโดอย่างเอาผมแม่งฟิกกับเพื่อน
โอ้โหมึงก็ฟิกตามไปดิ
กูไม่มีฟิกไอ้เวน
โอ้ยวีน่าไม่กันคลิปล่างเลยเฮียมึงด่ามันหน่อยดิ
เอาจัด
พี่วีล่าครับเอ่อพี่พี่เล่น offlane ผมป่ะพี่พี่บวกป่ะบวกป่ะบวกเอาได้พี่เอาดิเอาดิ
เอาดิมึงเอามันดิมึงเอามันดิ
พี่วีน่าพี่วีน่ากันกูเลยเฮียคลิปเข้าป้อมแล้ว
วีล่าเปิดไมค์แล้วไอ้เควีล่าเปิดไมค์แล้ววีล่าเปิดไมค์แล้ว
มึงเอามันดิมึงเอามันดิ
ไอ้สัตว์ มันตันให้แล้วเนี่ยโอ้โหไม่เอาวะ
สามวิพี่สามวิสามวิสามวิพี่วีล่ายิงมีตายป่ะ
ใช่ไหมมันตีป้อมแล้วมึงกันป้อมก่อนไอ้เหี้ย
มันไม่ใช่เลนกู
ไอ้สัตว์วีล่ามึงดูมันไม่กลับจริงๆนะเนี่ย
ได้ปะวีล่าเออ พี่วีล่าถอยมาพี่ถอยมาผมเอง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 
เฮ้ยมึงมึงหนึ่งหนึ่งกับมันดิเค มึงหนึ่งหนึ่งกับมันดิ
อะไรกูต้องเดินอ้อมไปตัดหญ้าก็ไม่มี
มึงหนึ่งหนึ่งกับมันดิมึงหนึ่งหนึ่งกับมันเลย
เอาไปป้อมแตกหมดเลย
ไอ้เหี้ยไม่กันบ้านไอ้สัตว์เอ้ยเป็นไง
เอาเชี่ยอะไรวะเนี่ย พวกมึงเล่นอะไรกันเนี่ยไอ้เหี้ยป้อมแตกหมดแล้ว ทำไมทำไมดูโง่จังวะเนี่ย เออสวยสวย
เบื่อวะต้องมาแบกไก่แล้วไก่เควะ
แหม่หนูก็เป็นเดอะเป็ดราชาในคอม
ราชาไดคอม
กูบอกแล้วแม่งไม่ยอมกันบ้านไอ้เหี้ย
เอ้ยอันนี้เล่นคอนด้วยนี่เล่นคอนด้วย
อ๋อโทษโทษโทษ
โอ้โหแม่งได้ล้านอีกไอ้เหี้ย
เออ
ไม่มีใครทำเลนครับผมทำเลนก่อนนะ
damage ของกู
เนี่ยเมตานี้มันเมตสองพี่พี่อย่าไปกลัวพี่พี่หัวใจผมมาโอเคปะพี่หัวใจผมมา สวย
เหนื่อยว่ะคนดู
เอ้มึงยกบอลไม่โดนนะมึงรู้ปะ
ไม่ไม่รู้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  อติใครกูใครกูติบุกเลยใครอติใครกูติ
ไอ้เหี้ยอะไรกูโดนป้อมตีไอ้สัส
กูติได้กูติได้โอเคปะกูนับสามคนมึงบวกกันนะ
เอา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 
สาม
เหมือนเหมือนเลี้ยงลูกอ่ะคนดูตอนเนี้ยเหมือนเลี้ยงลูกอ่ะปล่อยลูกแม่งแบบซนๆกันไปเราแม่งทำสิ่งที่มี
สอง หนึ่ง
กลับได้ไอ้สัสมันซูมมันซูมมันซูมใส่กู
ประโยชน์
กลัวอะไรอ่ะโอ้กลัวอะไรเนี่ย เออเออ เออโอเคสวย ไอเป็นนะว่ากูมีบอลสุด
มาเด
สุดไหนวะ
เอาเดมาเดมึง
ปีทากอรัสไซคอสแทน
ไม่เจอคนละ
อุ้ยเชี่ยเดี๋ยวไม้ไม้ไม้
บอลสุดบอลสุดสามสอง หนึ่งไอ้แบทไป
สูตรอะไรวะ สูตรอะไรกู เพื่อนเพื่อนกูโดน ไหนสูตรมึงอ่ะ
คนทิ้งเพื่อนไอ้เหี้ย
มันยังแก้ไม่สุดไอ้เหี้ยสูตรมันยากเกินมันแก้ไม่เสร็จ
สูตรสูตรแก้
หน้ามึงอ่ะอ่ะกูต่อให้
ไม่เมื่อกี้กูบอกแม่มึงอะ
เฮ้ยไม่ต้องหยาบคายด้วยวะ
ไม่มึงยกดีมึงยกดีดี
ไอ้ยกมึงด้วยนะยกก่อนยก
ไม่มึงเห็นแครี่มึงกำลังจะเข้าเปล่า เยโดเอาว่ะ
เออ
เอาว่ะ ทำ
แต่ยกอะยกได้แต่กูอยากเห็นมึงตายแทนเข้าใจปะ
แม่ง ใจเรามันแกล้งผมมาทุกคน
ทำไมอะทำไมมึงต้องรอให้กูเปิดอะมึงฆ่าเองคนเดียวไม่ได้
เดี๋ยวแค่
มึงเปิดมาดิเพื่อนมึงเปิดมาดิ
ไงวะเป็ด
เล่นมันดิเล่นมันดิเพื่อนเล่นมันเล่นมันเล่นมันเพื่อนเล่นมันเล่นมันเอามันเพื่อนเอามัน
ไอ้เหี้ยตัวไอ้ตา ไอ้เหี้ยไอ้มึงรู้ใช่ไหมว่ากูตัวตัวรอเที่ยวได้
ไปมาอ่ะขอเท่ๆไปเพื่อนไป อ่ะเฮียฉี่ถึงว่ะ
เฮียไอ้นี่มันเอาว่ะ
ฉี่แม่งเอาว่ะเฮียของจริง โอ้ยเชี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวอุ๊ย เอลสู
อะอะมึงตัวอะไรตาย
เอลสูเอากูหนึ่งนัด ไปหวานเลย
ไปเลยปะ
เล่นมันดิเพื่อน
เอาเลยเอาเลยเอาเลย
เอาเด
กูว่านะเราควรจะทำเว็บซ้ายไว้ก่อนว่าเลนใครไว้ได้เนี่ย
เลเลวิล่ามึงอะ
เอ้ยเอ้ยไอ้เป็ดชี้สัตว์ดิ
มึงดิเคลียร์
แล้วไอ้ที่จะรีบตีทำไม ตีไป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 
ไอ้เหี้ย damage อยู่ที่กู
เหี้ย damage เขาโคตรโคตรแบบว่าเล่เลยว่ะ เออสวย
เล่นดีเล่นดีเพื่อนเล่นดีโคตรสวยเลยเพื่อนเล่นดี เฮ้ยขอดูเลือดกัน
กูรอกูรออยู่กูรอกูรออยู่
ไม่มีเลือด เคเล่นดีเพื่อนเคเล่นดี
ไอ้เหี้ยอะไร กูไม่ได้ตัวเปิดไอ้เหี้ย
มึงก็เปิดหน่อยมึงก็เปิดหน่อยแล้วดีเล่นหน่อยเล่น
ไอ้กูตายแล้ว
ตัวยกอยู่ไหนวะมึงรีบๆมายกดิ
หน่อย
ตอนนึงใจเย็นนี่ใจเย็นนี่ใจเย็นนี่ทำ wave อยู่ไอ้ที่ wave ซ้ายกูว่า
เล่นหน่อยเล่นหน่อยเล่นหน่อย
wave ซ้ายเราอาจจะแตกแล้วเอ้ยไม่เดี๋ยวคลิปเข้าก่อนดีกว่า
ยกดิยกดิ
อย่าไอ้ถูกแม่งเอ้ยจังหวะมันไหน เอานะบอลสูนะบอลสูนะบอลสูนะ
นี่ไงกูยกไอ้เหี้ย
เออเล่นมัน
เออ
ไหนอะ ไม่ถึงอะ
สวยมากสวยมาก
เฮ้ยไอ้เหี้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเกอร์แล้วแล้ว
ระวังรอเลี้ยวระวังรอเลี้ยวเยี่ยระวังรอเลี้ยวลำ
เฮ้ยจะต้องจบไอ้เป็ดไอ้เป็ดต้องจบไอ้ใบมาไอ้ใบมาแล้ว
ไอ้เหี้ยกูจะตายกูจะตาย
ไอ้
กูจะตาย
ไอ้ ไอ้
กูจะตาย
เอ็นดอตีเออ
เออ
วุ่นวายจัดจัด ปวดหัววะกดมาได้ลินดิสเลนข้าง
มันโหดนะเว้ย
โห damage สิบแปดเปอร์เซ็นต์บอกโหดงงจัง
เฮ้ยกูไม่ได้กับพวกมึงกันนะเหนื่อย